ความเดิมตอนที่แล้ว
เราไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นสัตว์ประหลาด
มนุษย์ต้องทำตัวแบบไหน เดี๋ยวข้าจะสอนให้เองย่า
กรงเล็บโลกัน
พัฒนาการ
วารีซ่อนก้น
บังอาจ
ไม่ยอมใช้วิญญาณยุทธ หวดนี้
ได้อัดคนแบบไม่ต้องใช้พลังวิญญาณยุทธรู้สึกดีเป็นบ้า ป่าที่เลี้ยงสัตว์วิญญาณไม่ว่าจะของอาณาจักรไหนก็สู้ป่าสิงโตไม่ได้ ระวังมีสัตว์ความเร็วสูงใกล้เข้ามา
ตอนที่ 21
ระวัง มีสัตว์ความเร็วสูงใกล้เข้ามา
มันดูเหมือนงูบินได้เลยค่ะ บินสูงจากพื้นไม่มากน่าจะ 2-3 เมตรบนหัวมีหงอนสีแดงสดด้วย
แล้วหางเราเป็นไง
หางเหรอ เหมือนใบพัดป่ะ
ดูชิง ดูซิว่ามีความยาวเท่าไหร่ แล้วปีกมันสีอะไร
ความยาวประมาณ 6-8 เมตรปีกของมันมีสีแดงอ่อน
6-8 เมตรสีแดงอ่อน มันอสรพิษหงอนไก่หางหงส์อายุ1,000 ปี ตั้งแต่บำเพ็ญตบะ 1,300 ถึง 1,800 ปี อายุและคุณสมบัติเหมาะสม อสรพิษอายุ1,000 ปีเช่นนี้หาได้ยากนะ แต่ว่าโชคดีจริงๆ เอาซื้อขา
จริงเหรอเนี่ยเยี่ยมไปเลย
แม้ว่าสัตว์ชนิดนี้จะใช้รูปแบบการโจมตีเดิมๆ คือใช้ตัวรัดศัตรูจนขาดอากาศหายใจ แต่ว่ามันว่องไวมาก หงอนของมันยังใช้เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้เพิ่มความเร็วเพื่อหลบหนีศัตรูและเร้นกายหายไปภายในพริบตา จึงเป็นสัตว์วิญญาณชนิดหนึ่งที่ล่าจับได้ยาก
งั้นเราจะล่ามันยังไง
สัตว์พวกงูกลัวนก วิญญาณยุทธเจ้าอ้วนคือพญาหงส์ คิดว่าพอจะกำราบมันได้บ้างไหม อสรพิษหงอนไก่โจมตีไม่รุนแรงสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าให้มันหนีไปได้
ดี เจ้ารู้จักสัตว์ชนิดนี้สนามต่อสู้นี้ให้เจ้าสั่งการ
ครับอาจารย์เตรียมการต่อสู้เจ้าอ้วน
มาแล้ว
มาเลย
เร็วมาก
ระวัง ไม่เป็นไรนะ
เจ้าเก่งมาก
ไส้กรอก กินป่ะ เออเหงย เออ กินแล้วมาเป็นของข้านะ
ยื้อไม่ไหวแล้ว
ยา
เจ็บ
ยา
ตะอ้วนตอนนี้แหละ อาจารย์เจ้า
จะหนีเหรอ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก สถานแผ่นดิน จับตาเล็งเป้า ย่อ ย่อย่ออ้อย่อ เฮ้ย อ้อ ย่อ ว้า ย่อ
ใช้วิญญาณยุทธที่4และ5โจมตีพร้อมกัน นี่แหละฝีมือที่แท้จริงของอาจารย์เจ้า ที่สู้วันนั้นอาจารย์เจ้าออมมือแล้ว
เอาซื้อขามานี่
มาแล้วครับ
อ๋อต้องฆ่าสัตว์วิญญาณจริงๆเหรอ ไม่ฆ่ามันได้หรือเปล่าคะ
ปลาใหญ่กินปลาเล็กเป็นกฎห่วงโซ่สิ่งมีชีวิต ถ้าหากอสรพิษตัวนี้แข็งแกร่งกว่าพวกเราเจ้าคิดว่ามันจะปล่อยอาหารที่เห็นอยู่ตรงหน้าไปงั้นเหรอ
อย่าให้เสียเวลารีบลงมือ
ได้ครับ
แทงลงไปตรงใต้งอนของมัน แล้วเจ้าจะได้วงแหวนวิญญาณ
เออ
ช้าก่อน
อืม
ข้าคือ เถาเทียนเซียง
เฉาเทียนเสียง ชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน วงแหวนวิญญาณ6 วง
คาดว่าคงเป็นจักรพรรดิวิญญาณระดับ 60 เมื่อเทียบกับระดับมหาปราชญ์วงแหวน7วงของอาจารย์เจ้าแล้ว ฝีมือจะต้องห่างกันระดับหนึ่ง
วงแหวนเปล่งประกายแต่ว่าร่างกายของนางกลับสงบนิ่งแสดงว่าวิญญาณยุทธของนางก็คือไม้เท้าที่อยู่ในมือ เจ้ามีธุระอะไร
ดูท่าทีของอาจารย์เจ้าที่มีต่อท่านผู้เฒ่า
หวัดดี ท่านมหาปราชญ์วิญญาณ ท่าน จะมอบอสรพิษหงอนไก่หางหงส์พันปีตัวนี้ให้เขาไปไม่ได้
เพราะอะไร
เพราะว่าเราเห็นอสรพิษตัวนี้ก่อนพวกท่านค่ะ
ท่านเห็นมันก่อนงั้นเหรอ
จะพิสูจน์เรื่องนั้นได้ยังไงอะตอนที่พวกเราเห็นมันไม่เห็นแม้แต่เงาพวกท่าน
เจ้าหนุ่มน้อย อย่าเพิ่งใจร้อน พวกเจ้าลองดูที่ท้องของมันก่อนสิ ตรงนั้นมีบาดแผลที่เกิดจากการถูกไม้เท้าของข้าโจมตีอยู่ทั้งหมด3แห่ง หลานสาวของข้าเพิ่งจะถึงระดับ30จึงต้องการวงแหวนวิญญาณมาก
นางนี่เอง ท่านอาวุโสนางพญานาคา งามสง่าหาใครเทียม
เหรอ นี่เจ้า รู้จักข้าเหรอ
ท่านชื่อเสียงเกรียงไกร ข้าย่อมรู้จัก
ท่านยายผู้นี้ไม่ทราบเป็นใครกัน เฮ้ย ฮะ เฮ้ย นี่ลูกพี่ใต้ท่านยายนี่เป็นใครเหรอ ทำไมอาจารย์เจ้าของเราถึงดูเกรงใจนางนัก
พญามังกรเมืองสู่นางพญานาคาเฉาเทียนเซียผัวเมียลือนามในวงวิญญาจารย์ ตำนานกล่าวไว้ว่าคู่ผัวเมียนี้เงาชิดจิตเป็นหนึ่งเมื่อรวมกันพลังวิญญาณยศจึงมหาศาล ไม่แน่ อาจแกร่งกว่าผู้มีระดับราชธินานามพรหมยุทธ์
อ๋อเก่งขนาดนั้นเชียว ถ้างั้นอ้าวซือขาก็ไม่ได้วงแหวนแล้วสิ
ก็ยังไม่แน่หรอก พญามังกรไม่อยู่มีนางผู้เดียว ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาจารย์เจ้า
นางอยู่ที่นี่ พญามังกรก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ ยายเฒ่าคอยระแวดระวังตลอดเวลาหากผลีผลามลงมืออาจทำให้อสรพิษหนีไป เมื่อพญามังกรไล่ล่าเด็กๆก็อาจจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ จะให้นางมาถ่วงเวลาต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ข้าน้อยเจ้าหูจี
อ๋อ ที่แท้ก็อาจจะละผู้เรื่องชื่อในวงการวิญญาจารย์เจ้าอูจีนี่เอง ไม่น่าล่ะ ก็นึกอยู่ว่าเหตุใดป่าแห่งนี้ถึงมีมหาปราชญ์วิญญาณกล้าเข้ามาทั้งที่ยังหนุ่มแน่น
ข้าน้อยไม่กล้าชื่อเสียงเสื่อมเสีย เมื่อครู่นี้ท่านว่าหลานสาวของท่านต้องการวงแหวนวิญญาณนี้มากตามหลักแล้วข้าน้อยนั้นอ่อนกว่าควรมอบให้ท่าน แต่ว่า
แต่ว่าอะไรล่ะ เราเป็นฝ่ายที่เจออสรพิษนี่ก่อน ถ้าหากมันไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะเราคิดว่าจะจับได้งั้นเหรอ รีบส่งมาให้เราเถอะ ไม่งั้นเราก็จะไม่เกรงใจ
นี่แปลว่า เจ้าจะไม่ยอมมอบอสรพิษหงอนไก่หางหงส์ตัวนี้กลับมาให้เราแต่โดยดีอย่างนั้นสินะ
ท่านกล่าวเช่นนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะไม่มีใครเป็นเจ้าของสัตว์วิญญาณในป่าชิงโตแห่งนี้แล้วท่านจะกล่าวเช่นนั้นได้ยังไง ถึงท่านจะเจออสรพิษตนนี้ก่อนก็เถอะแต่เราต่างหากที่เป็นคนจับมันได้ท่านบอกว่ามันเป็นของหลานสาวท่านแต่มันก็เป็นของลูกศิษย์ข้าด้วยเช่นกัน
อะไรนะ จะบอกว่าในบรรดาเด็กพวกนี้มีคนที่ถึงระดับ30ด้วยเหรอ
เอาซื้อคา
ครับ
เรียนท่านสิว่าวิญญาณยุทธของเจ้าอยู่ระดับไหน
ผู้อาวุโส วิญญาณยุทธของศิษย์ระดับ30ครับ
เจ้าเด็กหนุ่มผู้นี้อายุน่าจะอ่อนกว่าอีหลานของข้า2-3 ปีแต่ว่า พลังวิญญาณของเขากลับถึงระดับ30แล้ว
ผู้อาวุโสถ้าหากไม่มีอะไรแล้ว พวกเราขอตัวก่อน
อ๋อ
ฮะ
เมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นก็เอาตามกฎของวงการวิญญาจารย์ก็แล้วกัน
กฎของวิญญาจารย์ ขอเชิญผู้อาวุโสกล่าว
งั้นก็ให้ศิษย์ผู้นั้นประลองยุทธกับหลานข้าสักตั้ง ผู้แพ้ ต้องสละวงแหวน
เฮ้ย เกรงว่าจะไม่ได้
อะไรนะ เจ้าอูจีข้ายอมถอยให้เจ้าแล้วเจ้าจะเอายังไงอีก คิดจะเล่นแง่กับข้าจนถึงที่สุดงั้นเหรอ
มิใช่เช่นนั้น หากแต่ศิษย์ผู้นี้เป็นเพียงวิญญาจารย์สายอาหาร
อะไรนะสายอาหารเหรอ นี่เขาเป็นแค่วิญญาจารย์สายอาหารเท่านั้นเองเหรอ ว่าแต่เจ้าไม่ทราบว่าเป็นคนของตระกูลไหนกันล่ะ
ข้าไม่มีตระกูล
ไม่มีตระกูล แถมเขายังหนุ่มแน่นเช่นนี้ ถ้าหากดึงมาอยู่ฝ่ายเราคอยช่วยอีหลานได้ ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แบบ เน่พ่อหนุ่มเจ้า
อาจารย์เจ้า ให้ข้าสู้แทนเสี่ยวอ้าย
อืม
ยืดเยื้อต่อไปพญามังกรอาจโผล่มา ข้าระดับ 29 ไม่ถือว่าเสียเปรียบ
ท่านอาวุโสเห็นควรว่ายังไง
ได้หรือเปล่าครับ
ก็ได้
เมิ่งอีหลานคทาอสรพิษมหาวิญญาจารย์ศึกสองวงแหวนระดับ30
ถังซาน พลังย่าเงินคลามมหาวิญญาจารย์ศึกสองวงแหวนระดับ 29 เชิญ
ย่าเงินครามเหรอ <laughs> ก็แค่วิญญาณยุทธขยะ
วิญญาณยุทธที่หนึ่ง โอ้ พัฒนาการ วิญญาณชาทิมแทง การประลองยุติเพียงแค่นี้
เฮ้ย
ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมพิษยาชาใช้ไม่ได้ผล
วิญญาณยุทธที่สองดาบอสรพิษ
อีน่าล่ะนางก็ใช้พิษ
ฮะ
โอ้ โห
ฮะ
โอ้ ย
น่าขยะแขยง
รีบสู้ให้จบๆเถอะ